สวัสดีค่ะ แม่น้องพอใจมาดามสวีเดนค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ น้องก็มาสวัสดีทักทายพี่ๆเพื่อนๆ พี่ป้าน้าอาทุกคนนะคะ ที่เข้ามารับชม และให้กำลังใจในช่องแม่น้องพอใจมาดามสวีเดนนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ น้องก็จะมาเล่ามาแชร์ประสบการณ์ชีวิตของน้อง ตอนที่ เริ่มต้น มาเป็นมาดามใหม่ๆนะคะ มาเป็นเมียฝรั่งใหม่ๆนะคะ ว่าตอนที่น้องย้ายมาอยู่ประเทศสวีเดนใหม่ๆนะคะ น้องมีปัญหาเรื่องภาวะด้านอารมณ์นะคะ เป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวก่อนที่จะไปฟังนะคะ ยังไงน้องก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ กดติดตามนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้สำหรับแม่น้องพอใจมาดามสวีเดน เพื่อที่ว่าน้องจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปและแชร์ประสบการณ์ในสิ่งที่ตัวเองพบเจอมานะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราไปฟังกันเลยค่ะ ค่ะสำหรับน้องนะคะ น้องย้ายมาอยู่ประเทศสวีเดนนะคะ ในปี 2019 นะคะ ก็มาถึงตอนนี้ก็ ประมาณ 3 ปีนะคะ ก็ อยู่ด้วยวีซ่า UT 2 ปี แล้วก็ก่อนหน้านั้นมาด้วยวีซ่าเยี่ยมนะคะ 2 รอบนะคะ ค่ะนั่นแหละค่ะ ตอนด้วยมาวีซ่าเยี่ยมนะคะ น้องไม่มีปัญหาด้านภาวะด้านอารมณ์เลยนะคะ แต่พอตอนมาอยู่ด้วยวีซ่าอยู่อาศัยนะคะ ช่วงแรกๆนะคะ ตอนเริ่มต้นปีนะคะ ก็คือว่า เริ่มมีปัญหาคือแบบว่า ตอนแรกน้องไม่รู้นะคะ ว่าน้องมีปัญหา แต่ว่าน้องก็ไม่ได้ไปหาหมอ แต่มานั่งสังเกต พฤติกรรมตัวเองนะคะ คือแบบว่าไม่อยากพบใคร ไม่อยากพบใครแล้วแบบเหมือนอยากอยู่ในโลกส่วนตัว แล้วเกิดการตั้งคำถามกับตัวเองบ่อยๆ ฉันมาทำอะไรที่นี่ แล้วเกิดภาวะแบบว่าเหวี่ยง อารมณ์เหวี่ยงใส่แฟนนะคะ เหวี่ยงใส่ป๊าป๊า ก็คือว่าเหตุการณ์มันมีอยู่ว่า ก็คือว่า คือน้องไม่รู้ไงคะว่า แฟนน้องเขาทำแบบนี้เพราะอะไร เพราะตอนนั้นเรามาอยู่ใหม่ๆ เพราะเรามาศึกษานิสัยใจคอกันใหม่ๆใช่ไหมคะ แต่ป๊าป๊านะคะ รู้จักเขาวันแรกจนถึงวันนี้นะคะ คือฝรั่งนะคะ เขาไม่มีการเปลี่ยนแปลงนิสัยอะไรเลยนะคะ คือแบบว่าด้วยความที่ว่าน้องก่อนที่น้องจะมาที่นี่ น้องก็ได้ยินจาก พี่ๆเพื่อนๆ มาดามเมียฝรั่งหลายๆคนนะคะ ทุกคนที่น้องรู้จักนะคะ ก็เล่าให้ฟังนะคะว่าให้สังเกตแบบนี้แบบนี้นะว่าถ้าเราไปอยู่กับเขาแล้ว ถ้าเขาเปลี่ยนแปลงเป็นแบบนู้นแบบนี้ บางทีเขาอยู่ไทยเขาไม่เป็นแบบนี้ พอเราไปอยู่กับเขาแล้วเขาเป็นแบบนั้นแบบนี้ คือน้องมาด้วยความหวาดระแวง แล้วก็ความกลัว กลัวว่าแฟนเราจะเป็นแบบนี้ไหมแบบนั้นไหม คือช่วงแรกๆมันเป็นช่วงที่แบบว่า ในช่วงแบบว่าอยากรู้ว่าแฟนเราเป็นคนนิสัยยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ด้วยความที่ว่าแฟนน้องเขาไม่ดื่ม เขาไม่ดื่มแอลกอฮอล์เราก็เลยไม่รู้ว่า เวลาเขาเมาแล้วเขาจะอารมณ์ยังไงใช่ไหมคะ ดังนั้นน้องก็เลยพิสูจน์แบบนั้นไม่ได้ น้องก็เลยแบบได้แต่คิด ว่าเขาจะเป็นยังไงยังไงอะไรเงี้ยพอเราคิดแล้วเราเก็บไว้คนเดียว แล้วมันก็มีเหตุการณ์ให้เรามาต้องนั่งคิดนั่งเครียดก็คือว่า พอลูกน้องมาอยู่ที่นี่ใช่ไหมคะป๊าป๊าก็บอกว่า ให้ลูกให้น้องพอใจเนี่ยค่ะกินขนมได้อาทิตย์ละครั้ง คือ น้องก็บอก คือน้องไม่ถาม น้องได้ยินแล้วน้องก็เก็บไว้ในใจก็นึกถึงโกรธเขาว่า ไหนว่าตอนแรก บอกสามารถเลี้ยงดูได้แค่ขนมยังให้ลูกฉันกินแค่อาทิตย์ละครั้ง คือน้องเก็บไว้ในใจแล้วเกิดการตั้งคำถามคนเดียว แล้วพอไปซื้อรองเท้าคือไปเดินช้อปปิ้งไปห้างไปซื้อรองเท้า คู่ละ300หรือ200กว่าบาทไอ้200กว่า โครนที่นี่นะคะบอกว่าแพง น้องก็เก็บไว้ในใจ เก็บไว้เก็บสะสมไว้เวลาน้องซักผ้าเสร็จ น้องเอาผ้าอบแห้งออกจากเครื่องซักผ้าน้องไปพับ เก็บใส่ตู้เขาก็เดินมาเก็บด้วยมาพับด้วย น้องทำกับข้าว เขาก็มาช่วยทำ กินข้าวเสร็จเขาก็ น้องเป็นคนทำอาหาร กินข้าวเสร็จเขาก็เคลียร์โต๊ะล้างจาน คือเขาช่วยทุกอย่างน้องรีดผ้าก็มานั่งใกล้ๆนั่งดูพอเรารีดเสร็จ ก็เดินมาถือเสื้อไปแขวนเก็บ พอมาวันหนึ่งคืออารมณ์ มันถูกเก็บกดมานานแล้วบวกกับสภาพอากาศแล้วบวกกับความคิดถึงบ้านแล้วความคิดที่ว่ามาอยู่เนี่ยเราไปไหนก็ไม่ได้ช่วงแรกๆใช่ไหมคะ ก็ยังซื้อตั๋วรถบัสไม่เป็น ก็ยังออกไปข้างนอกไปช้อปปิ้งไปไหนเองยังไม่เป็นยังไม่กล้าออกสังคมเพราะกลัว เป็นโรคเครียดเพราะความกลัวกลัวและจินตนาการไปก่อนหมดนะคะสำหรับน้องนะคะน้องไม่รู้ว่า พี่ๆเพื่อนๆคนไหนเป็นเหมือนน้องไหมนะคะก็คือว่าน้องกลัวและน้องก็จินตนาการ ว่ามันจะเป็นอย่างนี้อย่างนั้นไปก่อนโดยที่เรายังไม่ได้สัมผัส อากาศก็หนาวออกไปไหนก็ยาก น้องเป็นคนที่ชอบแต่งตัวนะคะชอบเสื้อผ้าหน้าผมก็คือแบบว่าแต่ก่อนคือก็ น้องจะไม่ออกจากบ้านถ้าน้องไม่ได้เขียนคิ้วไม่แต่งหน้าทาตาอะไรอย่างเงี้ยนะแล้วพอจะออกข้างนอกทีเขียนคิ้วออกข้างนอกไปสักพักนึงใส่หมวกใส่อะไรคิ้วถลอกโปกมันรู้สึกว่ามันอะไรวะมันทำไมมัน ไม่เหมือนเมืองไทย ฉันมาทำอะไรที่นี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เวลาแฟนไปทำงานที่ต่างประเทศเขาทิ้งบัตรไว้ให้เขากดเงินสดมาไว้ให้ทั้งเงินสดทั้งบัตร ATM เขาเตรียมไว้ให้เขาก็บอกว่า มันจะมีร้านตรงนี้เขารับเงินสดนะซูเปอร์มาร์เก็ตข้างหลังบ้านเราซูเปอร์มาร์เก็ตเล็กเขาก็รับเงินสดแต่ถ้าเกิดเธออยากไปซูเปอร์มาร์เก็ตใหญ่เงินสดเขาก็รับเธอก็ใช้บัตรก็ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือว่าถ้าเพื่อนเธอมารับเธอไปช้อปปิ้งที่ห้างเธอก็ใช้บัตรใช้อะไรอย่างเงี้ยคือแฟนเขาก็เตรียมไว้ให้หมดแต่ด้วยความที่ว่า เรายังไม่กล้าออกไปเผชิญ สังคมข้างนอกของที่นี่มันเลยทำให้เราคิดแล้วก็เครียดกดดันรู้สึกทำไมมันยากแบบนี้ภาษาสวีเดนก็ยาก ไปโรงเรียน ฉันไปทำไม ฉันถามภาษาอังกฤษครูครูก็ไม่ตอบ แล้วฉันไปทำไมอ่ะฉันไม่เข้าใจฉันไม่เข้าใจเลยแล้วให้ฉันไปเรียนทำไม ถามอะไรครูครูก็ไม่ตอบถามเป็นภาษาอังกฤษก็ไม่ตอบอะไรอย่างเงี้ยคือเหมือนเราไปเรียนแล้วเราไม่เข้าใจมันเกิดความกดดันไงคะเกิดความเครียดเกิดคำถาม ทำไมทำไมทำไม สะสมมาเรื่อยๆจนมาระเบิดวันหนึ่งนะคะก็คือว่า แฟนก็มาช่วยทำงานอีกนะคะน้องก็เลยระเบิดอารมณ์แบบ ทำไมฉันทำไม่ดีเหรออะไรอย่างเงี้ย ฉันเป็นแม่บ้านได้ไม่ดีเหรอ ฉันถูบ้านเธอ ฉันกวาดบ้านถูบ้านเธอก็ต้องมาช่วยฉันทุกอย่างฉันซักผ้าเธอก็มาช่วยฉันทุกอย่างทำกับข้าว รีดผ้าเธอมาช่วยทุกอย่างทำไมฉันเป็นระเบียบไม่เพียงพอสำหรับคุณเหรอน้องระเบิดออกมานะคะ แล้วแฟนน้องก็เลยว่าอุ้ยฉันขอโทษอะไรอย่างเงี้ยน่ะฉันขอโทษฉันขอโทษอะไรอย่างเงี้ย ดีแล้วที่เธอระเบิดอารมณ์ออกมาอย่างเงี้ยเธอระบายมาเลย ว่าเธอต้องการอะไรฉันผิดตรงไหนสิ่งไหนที่เธอชอบสิ่งไหนที่เธอไม่ชอบ น้องก็เลยถามว่าลูกฉันกินขนมก็กินได้แค่อาทิตย์ละวันไหนบอกตอนแรก ก่อนจะพาฉันกับลูกมาฉันถามว่า กำลังทรัพย์ของคุณเงินของคุณสามารถ support ฉันกับลูกสองคนได้ใช่ไหม ฉันสองคนไม่ได้ไปสร้างปัญหาเป็นภาระให้กับคุณใช่ไหม คุณบอกคุณสามารถเลี้ยงดูได้คุณสามารถ support ได้ แม้แต่ขนมห่อเดียวอ่ะขนมให้ลูกฉันกินอ่ะคุณยังต้องให้ลูกฉันกินอาทิตย์ละครั้ง รองเท้า คู่ละ200 300คุณก็บอกว่าแพง เนี่ยเหรอที่คุณสัญญากับฉันว่าคุณทำได้ สรุปแล้วเหมือนฉันกับลูกมาเป็นภาระมาเป็นปัญหาอะไรของคุณหรือเปล่าน้องก็ระเบิดระเบิดระเบิดป๊าป๊าก็ว่าฉันขอโทษฉันขอโทษ เราหย่ากันเถอะพอน้องพูดคำว่าหย่านะคะฝรั่งนะคะถ้าเราพูดบอกว่าเราจะกลับไทยเราจะหย่าเหมือนเขาสะเทือนจิตใจมากเลยป๊าป๊าก็เข้ามากอดนะเขาก็บอกพอใจนะคะพอใจมากอดมามา ให้ฉันกอดอะไรอย่างเงี้ยก็คือว่า ทำไมเธอต้องคิดอยากจะหนีจากฉันทำไมเธอต้องคิดอยากจะหย่ากับฉัน เพราะว่า ฉันยอมสละฉันยอมเสียทุกอย่าง ในสิ่งที่ฉันมีในสิ่งที่ฉันหามาทั้งชีวิตของฉัน เพื่อที่ว่าฉันจะมาสร้างครอบครัวกับคุณเพราะว่าฉันอยากเห็นคุณมีความสุขฉันยอมเสียสละในสิ่งที่ฉันมีเพราะฉันอยากเห็นเธอมีความสุขฉันอยากเห็นพอใจเติบโตในประเทศของฉันมีอนาคตที่ดีมีโอกาสที่ดี ทำไมเธอต้องคิดอยากจะหนีฉันฉันทำอะไรผิดหรออะไรอย่างเงี้ย น้องว่าที่น้องบอกไปนั่นแหละน้องก็เลยบอกอย่างนี้เขาก็เลยบอกว่า โอเค ดีแล้วที่คุณพูดกับฉันแบบนี้ฉันอาจจะอธิบายให้คุณฟังนะว่า ฉันไม่ได้ห้ามให้พอใจกินขนมอาทิตย์ละครั้ง คือเขาจะกินยังไงก็ได้เขาเป็นลูกของคุณคุณกำหนดได้แต่ว่าโดยประเทศของฉันแล้ว ผู้ปกครองจะให้เด็กกินขนมอาทิตย์ละครั้งเพราะว่าเพื่อป้องกันฟันผุเพราะว่าพวกน้ำตาลพวกขนมพวกอะไรเงี้ยถ้าเด็กกินเยอะๆมันจะทำให้ฟันผุแล้วเวลาไปหาหมอฟันหมอฟันเขาก็จะตำหนิว่าทำไมผู้ปกครองไม่ช่วยดูแลลูกปล่อยให้ลูกกินขนมขบเคี้ยวแล้วฟันลูกผุ อันนี้คือเหตุผลที่ฉันบอกว่าพอใจกินขนมอาทิตย์ละครั้งนะ เธอก็คิดเอาแล้วกันสำหรับฉันฉันแค่บอกแค่นี้แต่ถ้าพอใจเขาอยากกินทุกวันฉันก็ซื้อให้กินได้แต่ ฉันแค่อยากอธิบายแค่ว่าการกินขนมทุกวันมันทำให้ฟันผุ อย่างเรื่องรองเท้า ทำไมฉันบอกว่าแพงคือรองเท้าที่พอใจไปเลือกอ่ะ คือฉันรู้ฉันมีลูกมาก่อนแล้ว2 คนฉันรู้ว่ารองเท้าแบบไหนมันเหมาะสำหรับ บ้านเมืองของฉัน ฉันต้องการ มัน200 300ก็จริงเหมือนที่เธอว่าที่ฉันบอกว่าแพงเพราะว่าฉันเพิ่มเงินอีกไม่เท่าไหร่ ลูกของฉัน พอใจเขาก็ได้ใส่รองเท้าที่แบบว่ามันกันฝนได้กันลื่น ใส่ช่วงหน้าหนาวได้เวลาหิมะตกอะไรอย่างเงี้ยฉันพยายามเลือกฉันจะเลือก ฉันจะพาไปซื้อ ที่ร้านสปอร์ตที่ร้านรองเท้าที่แบบว่ามันมีให้เลือกเยอะๆอันนี้มันคือแบบว่ามันมีให้เลือกน้อยคือฉันจะพาไปเลือกตรงร้านที่แบบว่ามันมีให้เลือกเยอะๆอันนี้คือเหตุผลของฉัน แล้วอีกอย่าง ที่ฉันช่วยเธอเพราะว่า ฉันอยากให้เธอเสร็จเร็วๆแล้วเราจะได้มานั่งคุยกันพักผ่อนกันที่โซฟาดูทีวีเธอก็จะได้รีแลกซ์ฉันก็จะได้รีแลกซ์ ก็คือฉันไม่อยากเห็นเธอทำงานแล้วแบบ ทำงานบ้านแล้วฉันแบบ นั่งดูเธอนอนดูเธออะไรเงี้ยน้องให้เหตุผลว่าเธอทำงานฉันไม่อยู่กับคุณตอนนี้ฉันยังไม่ได้ทำอะไร ฉันงานฉันก็ยังไม่ได้ทำ คือฉันก็อยากเป็นแม่บ้านฉันอยากเป็นเมียที่ดีดูแลในส่วนที่ผู้หญิงควรดูแลอะไรอย่างเงี้ยคือแฟนน้องก็บอกว่าเธอไม่ต้องซีเรียสฉันไม่ได้คิดมากเรื่องนี้ เพราะว่าสังคมสวีเดน สังคมบ้านเมืองของฉันคือผู้หญิงผู้ชายเสมอ มีความเท่าเทียมกัน คือทำอะไรทำช่วยกัน ฉันไม่รู้ว่าครอบครัวอื่นเป็นยังไง แต่สำหรับฉัน แม่ฉันสอนมาแบบนี้ คือเขาก็บอกน้องค่ะ น้องก็เลยแบบ น้องก็แบบเหมือนสบายใจขึ้นไงคะ น้องก็เลย ในสิ่งที่เขาพูด มันก็จริงนะอะไรอย่างเงี้ย แล้วมีไหมคะที่แบบว่า มาดามใหม่ๆคือยัง ก้าวเข้ามาเหยียบเส้นทางสายฝอใหม่ๆ ยังมีกิเลส ยังมีความต้องการอยากได้ อยากโชว์ อยากอวดอะไรแบบ เหมือนยังมีสิ่งที่ยังอยากได้แล้วเรายังไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ นั่นแหละ แฟนน้องก็เลยบอกว่า เขาก็ให้สติไงคะว่า ถ้าเธออยากได้อะไรในสิ่งที่เธออยากได้ ฉันให้เธอได้ ฉันให้เธอได้ เธอบอกว่า เธออยากซื้อที่นาให้พ่อกับแม่ แล้วฉันถามเธอซิว่าพ่อกับแม่เธอแก่แล้ว ถ้าฉันซื้อให้ แล้วใครดูแลให้ มันไม่มีใครดูแลให้ ถ้าปล่อยให้คนเช่า แล้วเธอได้เช่าปีละเท่าไหร่ แล้วถ้าทำเองลงทุนไปเท่าไหร่ แล้วกำไรได้ปีละเท่าไหร่ แล้วถ้าเกิดฉันคำนวณกับ เธอเอาเงินก้อนนี้ที่จะเอาไปซื้อไร่ซื้อนา เก็บไว้ในบัญชีของคุณ แล้วก็เวลาพ่อแม่เดือดร้อน หรือว่าเวลาเกิดเหตุฉุกเฉิน เธอมีพ่อแม่2คน เวลาพ่อแม่เจ็บไข้ได้ป่วย หรือเธอมีปัญหา หรือว่าลูกเธอมีปัญหา หรือครอบครัวเรามีปัญหา เรายังมีเงินก้อนนี้สามารถ support ได้ ถ้าเราลงทุนไปกับตรงนั้น เราไม่รู้ว่ากำไรมันจะได้ยังไง แล้วเราไม่รู้ว่าเวลาเธอจะขายออก คือด้วยความ เธอขายออกแล้วมันจะได้เท่าไหร่ ด้วยความที่เรา รู้สึกแต่อยากได้ เราไม่มี หัวด้านการบริหาร เราไม่รู้ว่ามันต้องอะไรยังไง คือมีความคิดแค่ว่าอยากได้อยากได้ มีสมบัติไว้ คือคนไทยใช่ไหมคะ มีสมบัติคือไว้คืออันดับหนึ่ง มันจะโทษว่าคนไทยก็ไม่ได้นะคะ คือมันถูกปลูกฝังมาเป็นแบบนั้นแล้ว คือระบบสังคมประเทศเรามันเป็นแบบนั้น มันก็ต้องแบบว่านะนิดนึงอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ พอแฟนให้เหตุผลอย่างนี้นะ มานั่งฟังถามพ่อพ่อได้ปีละเท่าไหร่เท่าไหร่ เขาก็มานั่งดีดเครื่องคิดเลขว่า กี่ปีฉันถึงจะได้เงินล้านฉันคืนกลับมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วถ้าเกิดฉันเอาเงินล้านฝากไว้ธนาคารเฉยๆ ฉันได้กินดอกเบี้ย หรือว่าฉันเอาไปลงทุนอย่างอื่น ธุรกิจที่ฉันถนัด ฉันได้กำไรกลับมา มันไม่ดีกว่าเหรออะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือเขาให้เหตุผลดีนะคะ น้องก็เลย น้องมันก็ช่วยดึงสติให้เรากลับมาได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แฟนก็เลยบอกว่า เนี่ย คืออนาคตอ่ะ เธอไม่ต้องไปกลัว ไปต้องไปหวาดระแวง ไปกลัวกับอนาคต ให้เธอโฟกัสที่ปัจจุบัน ให้กลัวที่ปัจจุบันว่าเราจะทำอะไร ไม่ดี ทำอะไรไม่ถูก ทำอะไรไม่สบายมากกว่า ไม่ต้องไปกังวลห่วงเรื่องอนาคต ถ้าเธอทำปัจจุบันได้ดี อนาคตเธอดีแน่นอน ดังนั้นคือฉันเรียนรู้เรียนผิดเรียนถูกมาก่อนเธอฉันถึงรู้ฉันถึงอธิบายให้เธอได้ ฉันสู้ฉันทำงานฉันดิ้นรนมาจนถึงทุกวันนี้จนฉัน มี สามารถเลี้ยงดูครอบครัวได้จนถึงทุกวันนี้ ฉันรู้ว่าอะไรมันคือความสุขอะไรมันคือความจริงอะไรมันคือความฝัน ฉันถึงอยากจะสอนเธอ อยากจะเตือนสติว่ามันไม่มีใครได้ในสิ่งที่ตัวเองอยากได้ในทุกๆเรื่องแล้วมันไม่มีใครสมหวังในทุกๆสิ่งและมันไม่มีใครล้มเหลวในทุกๆอย่าง ดังนั้นเราให้โฟกัสที่ตัวเราที่ครอบครัวเราเราไม่ต้องเอาชีวิตเราไปเปรียบเทียบกับใครไม่ต้องไปอิจฉาใคร อันไหนที่พูดแล้วไม่ดีไม่ถูกหูคนอื่น รู้สึกว่าผิดใจเพื่อนผิดหูคนอื่นเราก็เก็บไว้ในปากเรานี่แหละ มันไม่ได้เสียหายอะไรถ้าพูดไปแล้วทำให้คนอื่นเสียหาย ทำให้คนอื่นรู้สึกไม่ดีเก็บไว้ในปากเราไม่ต้องพูด คือแบบมันดึงสติเรามาได้อะค่ะมันดึงสติน้องกลับมาได้มันก็ทำให้น้องรู้สึกแบบ นะมันก็จริงอย่างป๊าป๊าพูดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นั่นแหละเธอไม่จำเป็นต้องไปอิจฉาชีวิตคนอื่นหรือว่าเอาชีวิตคนอื่นมาเปรียบเทียบกับเธอแล้วไม่ต้องมาเปรียบเทียบว่า คนนั้นเป็นแบบนี้ มันถึงจะดีคนอื่นต้องมาใช้ชีวิตแบบเราแบบนี้มันถึงจะดีมันไม่ใช่เพราะว่าความสุขความทุกข์ของคนเรามันไม่เหมือนกัน อย่างเราพอใจในสิ่งที่เรามีเขาก็เรียกว่าความสุข อย่างเราปัญหาแค่นี้มันคือความทุกข์แล้วอันนั้นมันก็คือความทุกข์ของเราคือทุกคนปัญหาสุขทุกข์มันไม่มีใครเหมือนกันดังนั้นไม่ต้องไปอิจฉาใคร มีเพื่อน ก็เลือกคบก็ดูเอาคือไม่จำเป็นต้องไปเกลียดไปชังคือถ้าไม่ชอบไม่อะไรก็แค่เดินออกมา เจอกันพบหน้าพูดคุยหรือว่าถ้ามีปัญหาอะไรเดือดร้อนยังไง ฉันคิดว่าคนเราเกิดมาเป็นมนุษย์ยังไงมันก็ต้องช่วยเหลือกัน ไม่ต้องไปโกรธไปเกลียดไปรังเกียจใครว่าคนนั้นไม่ดีหรืออะไรยังไงไม่ดีเพราะว่าชีวิตเราเองเราก็ยังทำดีได้ไม่ถูกใจใครแม้แต่บางอย่างเรายังทำดีได้ไม่ถูกใจเราคือแฟนน้องพยายามดึงสติน้องมาค่ะน้องก็เลยแบบ จากที่จินตนาการคิดเครียด กับอนาคตที่ยังมาไม่ถึง เครียดกับกิเลสกับความอยากของตัวเอง มันก็เลยทำให้เราแบบ ดึงสติกลับมาได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะและอีกอย่างเวลาน้องเครียดนะคะเวลาน้องมีปัญหาหรือว่าแบบเหมือนภาวะ ด้านซึมเศร้าเราแบบเหมือนเราจะเหงาเราจะอะไรอย่างเงี้ยเวลาไปดูคลิปของแต่ละช่องนะคะมันก็ทำให้สนุกเพลิดเพลินวันนี้อยากคลายเครียดเราก็ไปดูช่องที่เขาแบบ พูดสนุกเฮฮาอย่างวันนี้แบบเราไปเห็นชีวิตช่องนี้เขาจะมีชีวิตที่มีความสุขมันก็ทำให้เรามีความสุขยินดีกับเขาที่แบบ นะชีวิตเขาแบบมีความสุขเขาทำยังไงทำไมเขาถึงมีความสุข เราลองทำแบบเขาไหม คือชีวิตมันก๊อปปี้เลียนแบบกันได้นะคะ ถ้าชีวิตใครมีความสุขเขาทำยังไง เขาวางแผนเขามีแนวโน้มหรือว่าการดำเนินชีวิตของเขายังไง น้องก็ดูอย่างคนไหนที่แบบว่า เขาแชร์เกี่ยวกับชีวิตที่ว่าอดีตเคยแบบเป็นอย่างงู้นอย่างนี้ชีวิตคือต้องสู้มาแบบนู้นแบบนี้ คุณแม่เลี้ยงเดี่ยวอะไรแบบนี้ เราก็เข้าไปดูเราก็ศึกษาเป็นข้อมูลเผื่ออนาคตข้างหน้า มันไม่แน่นอนเราไม่รู้ว่าอนาคตข้างหน้าเราจะเป็นยังไงใช่ไหมคะเผื่อสักวันหนึ่งเราได้เป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยว แล้วเราต้องทำยังไง คืออย่างน้อยๆ เราก็ต้องมีเพื่อนนะคะ มีคนรู้จัก ก็คือว่าน้องคิดว่า ถ้าเราจริงใจกับใครสักวันหนึ่งเราก็ต้องมีเพื่อนที่ดีที่เขาคิดเหมือนเรา เราไม่จำเป็นต้องไปสุงสิง ไปพบปะพูดคุยมากมาย นานๆโทรคุยกัน อย่างนี้ก็เรียกว่าเพื่อนก็ได้นะคะ นี่แหละค่ะสำหรับการใช้ชีวิตในต่างแดนของน้องนะคะ ประสบการณ์ที่ น้องได้สัมผัสมาเกี่ยวกับภาวะด้านอารมณ์นะคะ แต่พอเราได้สติเราก็ดึงสติเรากลับมานะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ น้องก็ฝากขอบคุณนะคะสำหรับทุกกำลังใจที่มอบให้กับแม่น้องพอใจมาดามสวีเดนนะคะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบายสวัสดีค่ะ